ศพเขาไม่ได้เก็บเด้อ
ครับครับ
อยู่คนเดียว
บ้านเนอะ
เดี๋ยวรอขอ
ขอรอหมอมาคน
แม่แกมีโรคประจำตัวก็
บอกมันบอกฟัง
บ่มีมันกินเหล้าจ้ะ
แล้วแกมานอนอย่างนี้อะเจ้า
ชอบนอนชอบอยู่ที่เนี่ยชอบมาเฝ้ามันที่เนี่ยคน
เนี่ยนะแหวกเนี่ยเนาะ
หมู่บ้าน
แล้วแกออกมาตั้งแต่กี่โมงเจ้านี่
โอ้นอนอยู่นี่ตั้งหวานแล้ววันก่อนมาแล้ว
อ๋อแล้วปกติที่เขาหันแกตอนมีชีวิตนี่ประมาณกี่โมงเจ้า
เมื่อวานนี่5-6 โมง6 โมงเย็นแต่ป้าไม่ได้ขึ้นมาอานันยูนแกทักแกนั่งจมอยู่นี่
6 โมง แกจมมาได้
เมื่อวานตอนเย็นแล้วป้าก็มาเกี่ยวข้าวกลับจะ6 โมงแล้วป้าไม่ได้เข้ามา
อืม
เดี๋ยวมันจมอยู่นี่เราก็ไม่ได้ขึ้นมา
อ๋อ
ป้าไม่ได้ขึ้นมาดูมันนะเพราะว่าโมโหมันไงมันกินเหล้าแล้วมันชอบหมานั่นหมามารัดเขาแล้วป้ามันจะช่วยป้ายาการคนเดียวเลย
อืม
ไปหารถตัดข้าวมาก็เลยเกี่ยวข้าวที่ล้มๆนะเขาให้
แล้วเจ้านี่มาเจอได้ยังไงเจ้า
ก็จะกลับบ้านวันน็อตไปดูตาที่โน่นตาหลับแกพานอนมาเก่งนุ่งเก่งไหนตัวเดียวก็ไม่ได้ขึ้นมาป้าจะกลับแล้วมาเรียกไอ้นวลไอ้นวลแล้วก็ตบฝังกระสีมันก็บรรลุก็ไปยุกอยู่ขามันแข็งมันตายแล้วเนี่ย
ปกติแกมานอนคนเดียว
ไม่กินตลอดนะ
แกมานอนนี่คนเดียวตลอดเลย
คนเดียวชอบมาอยู่ที่นี่เนี่ยกลางคืนก็ไปหากบหาเขียดมาที่นั่นน่ะ
อืม
ว่าจิฟังถ้าอยู่บ้านกันนั้นทะเลาะด่าลูกด่าหลานนะเรากลางวันนะป้าไปทำงานเถอะนี่ทุกทีมันจะตื่นสายนะถ้าเข้าบ้าน
นี่มันป้าตอนกี่โมงเจ้าเอ๊ะใส่ขึ้นมา
เดี๋ยวรถก็จะมาตัดเข้าไงเลาะไปเรื่อยแล้วก็ให้หลานไม่เรียกหลานก็ว่า
พี่หนึ่งสวัสดีค่ะ พี่หนิงสวัสดีค่ะ
นอนเนี่ยเจ้าเป็นห้างตรงห้างนะมานอนอยู่เฝ้า
เบอร์ไหนมู่มาโทรมาจะดูข้าวจะตัดข้าว บ่ใจเลี้ยงเกี่ยวข้าวแต่ไม่ได้ขึ้นมาแล้วก็ให้หลานขึ้นมาเรียกแล้วก็จมแกว่าเอาหมามารัดข้าวก็จมอย่างธรรมดานั่นน่ะเพราะแกไม่ได้ช่วยงานไงเกี่ยวเดี๋ยวรถก็จะมาตัดข้าว
บ้านอยู่ไหน
โอ้อยู่ในปืนตู้ผ้าตั้งในห้องอะนะ
ไปเอาคนไม่ได้เข้าประกันประกันไอ้ชีวิตประกัน
ไปกับเอาไปใส่บุญเนาะ ไปใส่บุญ ใส่บุญเลย อันนี้ใส่นี่ไปใส่รถนี่ บอ หาไปแล้วถ้าว่ามันตันไป
ระหว่างนี้เสร็จนี่ครับ